ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Tad Bozo Real Channel วันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้จะมานั่งดู fan art ก็ต้องขอโทษไว้ก่อนที่ลงคลิป delay เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการระบายความเครียดนิดหน่อยก็เลยไปเล่นเกมพวกนี้หน่อยนะ ก็ต้องขอโทษไว้ก่อนนะ ก็อย่าให้คลิปนานกว่านี้เลยดีกว่า เรามานั่งดู fan art ดีกว่า อ๋อ แล้วก็ซีซั่น1 EP 2เนี่ย ก็จะมา delay มากเลยนะ delay มากๆ เพราะว่าผมขี้เกียจทำแอนิเมชันแล้วก็คิดบทให้ตัวละครไม่ออกก็นั่นแหละ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันแรกของคุณกรีนเท่ครับ ก็ขอโทษไว้ก่อนเพราะว่าผมไม่ค่อยมี reaction พวกนี้มากนะ ยกเว้นจะเป็น fan art Sus Sus Among Us นะ ต่อไปของคุณคลาวดี้แคนนะครับ ก็มัน Sus Sus Among Us แต่ก็ชอบครับ แล้วก็ต่อไปเป็นของคุณกล้วยปิ้งนะครับ สวยครับ fan art ผู้หญิงติดกัน3อันเลยเว้ย ต่อไปของคุณบีมเพอร์เพิลใช่ นั่นแหละ ผู้หญิงเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ต่อไปของคุณภูมิ SPM นะครับ ต่อไปของคุณบีมเพอร์เพิลอีกอันหนึ่งก็มึงจะมีลูกอีกกี่คนครับเนี่ย ต่อไปของคุณวีซุปซิมบอส906น่ารัก ผมชอบลายเส้นแล้วก็สีโทนพวกเนี้ยมันสวยดีมันน่ารักดีมาเป็นเนื้อเรื่องเลย ก็อันเมื่อกี้เป็นของคุณภูมิเหมือนเดิมนะครับ ชอบมากเลยถึงแม้มันจะไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องก็ตามเถอะแต่ก็โอเคครับ คิดได้ไงวะเนี่ย ผมไม่ได้ว่านะ ผมแทบไม่มีไอเดียพวกนี้เลย ต่อไปของคุณดราก้อนทีทีแอนิเมชันนะครับแม่งใจเกเรอะไรวะเนี่ย แล้วก็ของคุณ XD Boy อีกแล้วนะครับอะไรคือโอเค ต่อไปของคุณ He-Man 254ซึ่งไม่รู้ว่าเขามีช่อง YouTube ไหม แต่ว่าชื่อ Discord เขาเป็นแบบนี้นะ ก็สวยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ของ He-Man อีกแล้วนะครับทำ2 fan art เลยก็ดีนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนั่นก็คือของคุณ MCO หรือว่ามะขามการ์ตูน Thailand Official ก็เป็นภาพที่ นั่นแหละ น่าจะ ไอ้นี่มันก็จะเกะกันอย่างเดียวเลย คือไปทุกที่มันก็อันนั้นหมดนั่นแหละ จริงๆ คุณบีมโพโพเนี่ยวาด fan art อันนั้นเยอะมากเลย แต่ว่ามันติดเรทเกินอะนะ ผมก็เลยไม่ค่อยเอามาเท่าไหร่ ไอ้พวกนั่นน่ะ นั่นแหละ ก็คลิป fan art ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าอ๋อขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปหน้าจะเป็นประวัติเกี่ยวกับพวกก็สตินะ ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ